ว่าด้วยเรื่องตัวละครที่ไม่ได้ตายโดยฝีมืออสูรท่านผู้ชมนึกถึงตัวละครตัวไหนกันบ้างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับวันนี้ก็มาอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือในเรื่องดาบพิฆาตอสูรแน่นอนว่าศัตรูหลักของพวกพระเอกเลยก็คือต้องเป็นอสูรนะครับและทีนี้เราจะได้เห็นว่าพวกอสูรต่างๆนานามากมายได้มีการถูกสังหารไปโดยพวกนักล่าอสูรนะครับซึ่งวิธีการสังหารอสูรก็คือต้องใช้ดาบนิจรินในการตัดคอไปเนาะแล้วก็อสูรจะต้องจบชีวิตลงส่วนอสูรมันก็มีวิธีการสังหารมนุษย์โดยที่ว่าสังหารแบบสังหารทิ้งเลยก็คือฆ่าทิ้งหรือจะเป็นอีกวิธีหนึ่งคือสังหารแล้วก็จับกินแม่งเลยอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งผมก็ดูแล้วมันก็เป็นวิธีการปกติเนาะสู้กันไปใครแพ้ก็ตายอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีตัวละครกลุ่มหนึ่งครับผมที่เรียกว่าเขาตายโดยที่ว่าไม่ได้โดนอสูรฆ่านะครับผมตายโดยไม่ได้โดนอสูรฆ่าในที่นี้ก็คือเป็นพวกมนุษย์นะครับเพราะว่ามันจะมีอสูรอีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่ามันก็โดนอสูรด้วยกันเองฆ่าตายหรือกระทั่งว่าโดนผู้ให้กำเนิดอย่างมุซันเนี่ยสังหารทิ้งโง่ๆเลยเหมือนกันก็มีนะซึ่งผมจะขอตัดตัวละครที่ไม่ได้ตายโดยฝีมืออสูรกลุ่มนึงออกไปก่อนนะครับเผื่อท่านผู้ชมจะมีแบบพูดถึงเนาะก็คือว่าตัวละครที่เป็นมนุษย์แล้วถูกมนุษย์ด้วยกันเองฆ่าโดยที่ว่ามนุษย์คนที่ฆ่านั้นภายหลังกลายมาเป็นอสูรเผื่อใครนึกภาพไม่ออกสมมุติว่าตัวของอาคาสะอย่างนี้เขาเคยเป็นมนุษย์มาก่อนแล้วถ้าเกิดว่าเขาเคยไปฆ่ามนุษย์โดยที่เขายังเป็นมนุษย์แล้วเขามาเป็นอสูรอย่างเงี้ยผมก็ไม่นับพวกมนุษย์ที่ถูกฆ่าโดยวิธีการนี้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถือว่าถูกฆ่าโดยอสูรอีกรูปแบบหนึ่งไปนะครับผมก็ถือว่าเป็นกติกาอันหนึ่งที่จะบีบสโคปตัวละครออกมาให้มันดูแบบว่าไม่เยอะจนเกินไปนะครับซึ่งผมมาตกใจมากกับการที่หามาได้แค่6ตัวละครนะครับแต่6ตัวละครนี้ไม่ใช่6คนนะเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมถึงไม่ใช่6คนนะครับแต่ผมเรียกว่า6ตัวละครครับเดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่าว่าตัวละครตัวไหนเขามีการตายไปโดยที่ว่าไม่ได้โดนอสูรสังหารไปบ้างครับและต้องบอกก่อนนะครับว่าเนื้อหาบางข้อจะมีการสปอยเรื่องราวของดาบพิฆาตอสูรในอนาคตหลังจากภาคของหมู่บ้านช่างตีดาบไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมกลัวสปอยก็ปิดคลิปนี้ได้เลยนะโอเคคนแรกนะครับผมคือพ่อของทันจิโร่คามาโดะทันจูโร่นั่นเองครับคนคนนี้นะครับผมเขาก็เรียกว่าถือว่าเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งมากๆนะครับถ้านับตามสเกลของพลังของเนื้อเรื่องนะว่ากันว่าเขาแข็งแกร่งมากกว่าฮิเมจิมะเกียวเมที่เป็นเสาหลักที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนั่นเองนะซึ่งตัวพ่อของทันจิโร่นะครับผมเขาเนี่ยมีโรคป่วยติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดเขามีโรคป่วยติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดแต่ว่าตระกูลทันจิโร่เนี่ยหรือกับตระกูลคามาโดะนะครับเขาจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ได้รับสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษซูมิโยชิของเขาเลยก็คือว่าเขาจะต้องมีการร่ายรำกระบวนท่าหรือใครจะเรียกแซวว่าคังุระ dance อย่างนี้นะครับผมซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยกระบวนท่าร่ายรำนี้ก็คือฮิโนคามิคังุระหรือก็คือระบำเทพสุริยันนั่นเองครับซึ่งการร่ายรำนี้นะครับผมทันจิโร่ก็ได้เห็นพ่อทำมาตั้งแต่ตอนที่ทันจิโร่ยังเป็นเด็กเลยและทีนี้เนี่ยเขาก็ถามแม่ของเขานะครับว่าทำไมพ่อถึงต้องมีการร่ายรำแล้วก็อากาศหนาวขนาดนี้ทำไมพ่อต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยนะซึ่งตอนนั้นแบบเป็นช่วงหนาวฤดูหนาวอย่างนี้เนาะวิธีการร่ายรำเรียกว่าเป็นการร่ายรำแบบข้ามคืนนะครับผมร่ายรำตั้งแต่ต้นคืนของคืนหนึ่งไปจนถึงรุ่งสางของอีกวันหนึ่งครับซึ่งพ่อของทันจิโร่เนี่ยแม้ว่าร่างกายของเขาจะป่วยนะครับหรือ สภาวะอากาศที่มันโหดแบบนี้ก็ไม่ควรที่จะมาทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วเนาะไม่ควรที่จะมาร่ายรำให้ดูแล้วแบบแสบจมูกแสบปอดซะเหลือเกินอะไรอย่างนี้แต่พ่อทันจิโร่ก็ทำมาได้นะครับและเราก็จะได้เห็นในหลายๆซีนนะครับว่าพ่อของทันจิโร่เนี่ยเขามีร่างกายที่อ่อนแอแต่ว่าเขาก็สามารถที่จะดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีและฉากที่ประทับใจเลยก็คือว่าคุณพ่อทันจูโร่นี้นะครับเขาได้มีการสังหารหมีให้เราเห็นแล้วซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยการสังหารหมีมันเป็นกระบวนการที่เราได้เห็นอีกความสามารถหนึ่งที่พ่อของทันจิโร่มีนะครับคือทันจูโร่เนี่ยเขามีวิธีการมองโลกแบบโปร่งใสด้วยนะครับวิธีการมองโลกแบบโปร่งใสเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นวิธีการต่อสู้หนึ่งนะครับที่ผู้ที่มีปานปรากฏที่ใบหน้าอย่างเงี้ยก็จะสามารถมองเห็นโลกโปร่งใสเห็นร่างกายเห็นกระบวนการเคลื่อนไหวของศัตรูทั้งหมดเลยแล้วก็สามารถต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับซึ่งพ่อของทันจิโร่ก็สามารถสังหารหมีได้อย่างนี้เนาะแล้วก็มีการร่ายรำฮิโนคามิคางูระมาโดยตลอดแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยอาการป่วยที่คุณพ่อก็ร่างกายน่าจะอ่อนแอในมุมที่ว่าเป็นโรคติดตัวกันละกันนะครับสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องจบชีวิตลงไปนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ตายด้วยอาการป่วยนั่นเองนะตัวละครต่อมานะครับผมตัวละครตัวนี้ก็ตายด้วยอาการป่วยเหมือนกันนั่นก็คือเรนโกคุรูกะนั่นเองครับเรนโงคุรูกะนะครับผมก็เป็นแม่ของเคียวจูโร่นั่นเองนะเพิ่งทำคลิปตระกูลเรนโงคุไปเมื่อวานเลยเนาะก็คือตัวของแม่เรนโงคุเนี่ยเขาเกิดมาแล้วก็ให้กำเนิดลูกนะครับผมมาแต่งงานกับเรนโงคุชินจูโร่แล้วก็ให้กำเนิดลูกชายมา2คนและทีนี้หลังจากที่ให้กำเนิดเซนจูโร่ได้ไม่นานปุ๊บเนี่ยเตรียมล่ำลากับลูกชายคนโตไว้ก่อนแล้วนะครับลูกชายคนเล็กไม่แน่ใจว่าจะทันจำความได้แล้วก็ได้คุยกับแม่อะไรเยอะขนาดนั้นหรือเปล่านะแต่ว่าตัวของรูกะเขาก็มีการบอกกับเคียวจูโร่ว่าลูกเนี่ยได้เกิดมาเป็นคนที่เข้มแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้จำไว้เลยนะว่าภาระหน้าที่ของลูกคือการปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่าก็ฝากคำพูดนี้กับเคียวจูโร่ไว้นะครับซึ่งตัวของรูกะเองนะครับหรือกระทั่งตัวพ่อของทันจิโร่เนี่ยเขาจะใช้คำว่ามีอาการป่วยซึ่งอาการป่วยตามท้องเรื่องในยุคไทโชอย่างเงี้ยครับเรียกว่าอาจจะรักษาได้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับพ่อของทันจิโร่เองก็จบชีวิตลงไปเนาะแล้วก็ตัวรูกะถือว่าอยู่ในยุคใกล้ๆกันด้วยก็จบชีวิตลงไปด้วยอาการป่วยเช่นกันครับซึ่งเคียวจูโร่เองเนี่ยแม่เขาต้องจบชีวิตลงไปเขาก็ได้รับสืบทอดตำแหน่งเสาหลักเพลิงต่อจากพ่อเขาส่วนตัวพ่อเขาที่เป็นชินจูโร่อย่างเงี้ยก็รู้สึกเจ็บใจนะครับผมกับการที่ว่าภรรยาสุดที่รักของตัวเองต้องจากไปแล้วทีนี้ตัวของเขาเองเนี่ยก็รู้สึกถึงฝีมือว่าเขาเนี่ยเป็นแค่ผู้ใช้ปราณเพลิงแล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงปราณตะวันที่เป็นปราณที่แข็งแกร่งที่สุดได้อะไรเงี้ยนะครับความรู้สึกถาโถมของชินจูโร่ก็ทำให้เขาละทิ้งตำแหน่งในฐานะที่ว่าเป็นเสาหลักเพลิงและเคียวจูโร่เองก็มีความตั้งใจที่จะรับสืบทอดตำแหน่งนี้โดยที่ว่าไม่สนว่าพ่อจะทิ้งการฝึกฝนนี้ไปแล้วก็ตามนะตัวละครต่อมานะครับผมตัวละครนี้แหละตัวละครที่3แต่มันไม่ใช่3คนครับผมมันเป็น7คนครับคือพวกพี่น้องของอูซุยครับผมพี่น้องของอูซุยเทงเงนนะครับก่อนที่จะพูดถึงตัวละครที่ต้องตายไปโดยที่ไม่ใช่ฝีมืออสูรนี้เนาะเราก็ต้องย้อนความไปที่ตระกูลของเทงเงนกันก่อนครับซึ่งตระกูลของอูซุยนะครับจะเรียกอูซุยหรือจะเรียกเทงเงนก็อาจจะมีสลับบ้างนะครับผมคือตระกูลของอูซุยนะครับก็มีคุณพ่อเขาพ่อเขาเนี่ยไม่ได้มีการบทขยายบทอะไรต่างๆนานาให้เราเห็นนะแต่ว่าให้รู้ว่าตัวของอูซุยเนี่ยมีพี่น้องรวมตัวเขาเองด้วยเนี่ยประมาณ9คนนะครับซึ่ง9คนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นตระกูลนินจาที่ค่อนข้างจะใกล้เสื่อมถอยแล้วนะครับผมใกล้จะล่มสลายแล้วแต่ว่าพ่อของเขาเนี่ยก็ยังฝืนที่จะให้ตระกูลเนี่ยมันรุ่งเรืองต่อไป ก็เลยมีการฝึกแบบทำให้แบบลูกๆต้องมีการต่อสู้กันเองมีการฆ่ากันเองมีการฝึกวิชาจนห่อเลือดเลยนะครับโดยสรุปแล้วก็คือว่าตระกูลพี่น้องทั้ง9คนนี้รอดมาแค่2คนครับคือตัวอุซุยเองแล้วก็มีน้องชายอีกคนซึ่งตัวน้องชายนะครับผมตัวอุซุยบอกเลยว่าไอ้น้องคนเนี้ยมันก๊อปปี้พ่อมันมาเลยนะก็เหมือนกับว่าตัวของไอ้คนเนี้ยมันก็มีชีวิตเพื่อที่ตัวเองจะรอดต่อไปแล้วก็มองเห็นพวกลูกน้องเป็นแค่หมากมองเห็นพวกผู้หญิงเป็นแค่ตัวปั๊มทายาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเขาอ่ะไม่อยากมีชีวิตแบบนี้นะครับตัวอุซุยเองเนี่ยเขาก็เลย fade ออกมาจากตระกูลนินจาก็คือเขาเป็นอดีตนินจาแต่ว่ามีโอกาสได้มาเจอกับท่านอุบุยาชิกิคังายะแล้วก็ได้รับคำที่แสนเมตตาของท่านคังายะนะครับแล้วก็อุซุยเขาก็รู้แล้วว่าเขาจะต้องใช้ชีวิตยังไงต่อไปแล้วเขาก็มาเซตชีวิตของเขาใหม่ละถึงแม้ว่าอดีตเคยจะมีการฆ่าฟันกับน้องๆโดยที่ว่าเป็นแผนอันชั่วร้ายของพ่อที่ต้องการรักษาตระกูลไว้อย่างเงี้ยแต่อุซุยเขาก็ได้กลับตัวกลับใจมาเป็นนักล่าอสูรที่ดีงามนะครับแล้วก็มีภรรยา3คนสุดแสนน่ารักนั่นเองครับเป็นตัวละครที่3นะครับแต่ถ้ารวมจำนวนคนที่ตายไปโดยไม่ใช่ฝีมืออสูรนะก็เท่าไหร่อ่ะ7บวก2ก็เป็น9คนแล้วนะครับผมตัวละครต่อไปตัวละครตัวนี้เจ็บปวดครับผมคือคุณปู่จิโกโร่นั่นเองครับคุณปู่จิโกโร่เนี่ยเป็นอาจารย์ของเซนอิสึแล้วก็เป็นอาจารย์ของไคงาคุใช่ไหมครับเป็นอดีตเสาหลักคำรนนะครับผมผู้ใช้ปราณอัศนีนั่นเองนะเขาเอา2คนนี้มาฝึกฝนนะครับโดยที่ว่าเราต้องไม่มองข้ามพวกลูกศิษย์คนอื่นด้วยนะครับที่จริงแล้วเนี่ยลูกศิษย์ของปราณอัศนีเนี่ยมีเยอะมากมายหลายคนเลยนะครับผมและทีนี้เนี่ยศิษย์เอกศิษย์หลักที่ตัวของจิโกโร่เขาค่อนข้างจะเห็นพรสวรรค์มองเห็นแววว่าน่าจะได้สืบทอดปราณอัศนีแล้วก็อาจจะได้เป็นถึงเสาหลักคำรนต่อก็ได้นะครับผมซึ่งตัวของคุณปู่จิโกโร่เขาก็หมายมั่นทั้งเซนิสึแล้วก็ไคงาคุโดยที่ว่าไอ้2คนเนี่ยมันมี conflict กันนิดนึงตรงที่ไคงาคุเองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าตัวของคุณปู่จิโกโร่เนี่ยเขาค่อนข้างมีความลำเอียงนะทั้งที่ตัวเขาเนี่ยดูยังไงก็เก่งกว่าเซนิสึเนาะแล้วก็ควรที่จะโฟกัสฝึกให้ไคงาคุเป็นผู้วิชาต่างๆนานาเพื่อที่จะได้เป็นเสาหลักคำรนต่อจากอาจารย์สักทีนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความแค้นที่ว่าเฮ้ยทำไมถึงต้องปฏิบัติเท่าเทียมกันทั้งที่เราเก่งกว่าอย่างนี้ตัวไคงาคุเองก็มีการดูถูกเซนิสึไว้อย่างนี้นะครับแล้วจนแล้วจนรอดวันหนึ่งเนี่ยตัวไคงาคุก็ได้ไปเจอกับอสูรข้างขึ้นลำดับที่1อย่างโคคุชิโบครับเมื่อได้เจอกันแล้วนะครับก็ทำให้ต้องเกิดการต่อสู้กันอยู่แล้วครับผมและเป็นไปไม่ได้เลยที่ไคงาคุจะสามารถเอาชนะโคคุชิโบได้และด้วยความรักตัวกลัวตายของไคงาคุเขาก็เลยตัดสินใจที่จะเป็นอสูรครับพอเขากลายเป็นอสูรเสร็จปุ๊บข่าวก็ไปถึงหูปู่จิโกโร่ก่อนปู่จิโกโร่แกก็แสดงความรับผิดชอบเลยครับผมด้วยการคว้านท้องครับอันนี้คือไม่ได้ตายเพราะว่าฝีมืออสูรแต่ว่าตายเพราะลูกศิษย์ตัวเองกลายไปเป็นอสูรนั่นเองครับซึ่งอันนี้ผมก็ดูแล้วมันก็มีหลายมุมเนาะตรงที่ว่าน่าจะเป็นมุมที่ปู่จิโกโร่เองเนี่ยเขาตัดสินใจทำด้วยตัวเองนะครับเพราะว่ากฎการที่ว่าลูกศิษย์ในสำนักกลายไปเป็นอสูรขึ้นมาปุ๊บมันก็เป็นความรับผิดชอบของตัวเจ้าของสำนักหรือตัวของอาจารย์นั่นแหละครับและทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าท่านคังอายะเขารู้เรื่องสักหน่อยนึงเขาอาจจะมีการห้ามปรามปู่จิโกโร่แล้วก็เรียกมาคุยก่อนอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าปู่จิโกโร่แกรับผิดชอบแบบสุดโต่งเลยครับก็เลยตัดสินใจคว้านท้องตัวเองและการคว้านท้องครั้งนั้นเป็นการคว้านท้องโดยที่ว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าไคชาคุอยู่ด้วยครับไคชาคุเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเพชฌฆาตที่จะคอยยืนเคียงข้างคนที่ทำการคว้านท้องนั่นเองครับเพราะว่าการคว้านท้องเนี่ยต้องบอกเลยนะว่ามันจะทรมานมากครับแล้วทีนี้การจะถึงแก่ความตายมันต้องใช้เวลา และทีนี้การมีไคชาคุเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นคนที่คอยตัดหัวให้เพื่อตัดความทรมานของคนที่ควานท้องนั่นเองครับซึ่งปู่จิโกโร่แกไม่มีไคชาคุครับผมทำให้ต้องตายอย่างทรมานครับเซนิสึเองก็โมโหมากเลยว่าไอ้ศิษย์พี่คนนี้เลวระยำมากกลายไปเป็นอสูรแล้วทำให้คุณปู่เนี่ยเขาต้องควานท้องตัวเองแบบนี้เลยเหรอแล้วไอ้สองคนนี้ก็ต้องมาต่อสู้กันอีกทีหนึ่งนั่นเองเนาะตัวละครต่อไปนะครับผมที่ตายโดยไม่ใช่ฝีมืออสูรนะครับผมก็คือตัวละครที่เทพที่สุดในเนื้อเรื่องของเรานะครับนั่นคือซึกิคุนิโยริอิจินั่นเองครับซึกิคุนิโยริอิจินะครับผมเป็นตัวละครที่เรียกว่ามีความพิเศษของเขานะครับผมต้องสาธยายความเก่งของเขาไหมเนี่ยนะครับคือเอาง่ายๆเขาเป็นคนที่ไม่เคยแพ้ใครเลยในแง่ของการต่อสู้ด้วยวิธีการใช้ดาบนะครับผมเพราะว่าเขาก็เป็นผู้ที่ให้กำเนิดปานตะวันนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่มีปานแล้วทีนี้ผู้ที่มีปานเนี่ยก็จะต้องจบชีวิตลงก่อนอายุ 25 โดยที่ว่าไม่มีข้อยกเว้นครับตัวของโคคุชิโบที่เป็นอสูรข้างขึ้นลำดับที่1เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาอุตส่าห์ฝึกเพลงดาบมาตั้งนานแล้วทีนี้อายุไม่ถึง25กูต้องตายแล้วอย่างนั้นเหรอยังไม่ได้ทันขัดเกลาฝีมือที่จะเอาไปชนะน้องชายอย่างโยริอิจิเลยนะและสุดท้ายแล้วเนี่ยโคคุชิโบก็เลยตัดสินใจเป็นอสูรครับซึ่งการตัดสินใจที่จะทำให้ตัวเองเป็นอสูรอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลต่อตัวโยริอิจิประมาณนึงเหมือนกันนะครับในยุคสมัยนั้นเนี่ยก็คือว่ายุคเซนโกคุเนาะที่มีการล่าอสูรยุคนั้นมันยังไม่มีกฎที่แบบว่าถ้าคนในครอบครัวถ้าคนในสำนักกลายไปเป็นอสูรอย่างเงี้ยจะต้องคว้านท้องขนาดนั้นหรือเปล่านะครับตัวโยริอิจิเองเนี่ยเมื่อพี่ชายกลายเป็นอสูรปุ๊บเขาก็ได้รับโทษแค่ถูกไล่ออกไปจากหน่วยพิฆาตอสูรนั่นเองครับแต่ในฐานะฝีมือนักดาบของเขาอย่างเงี้ยมันทิ้งฝีมือการใช้ดาบไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมเขาก็ยังดำเนินเดินทางไปนะครับได้ไปเจอกับซูมิโยชิบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็ถือว่าส่งต่อวิชาปานตะวันในฐานะฮิโนะคามิคังุระให้กับตระกูลของทันจิโร่มานั่นเองครับซึ่งตัวของโยริอิจิเองนะครับผมเขาจบชีวิตลงยังไงนะเขาเนี่ยอายุถึงประมาณ80 ปีนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้เจอกับพี่ชายของเขาอย่างอสูรข้างขึ้นลำดับที่1โคคุชิโบครับเมื่อได้มีการเจอกันนะครับผมตัวของโยริอิจิเองก็เวทนาท่านพี่เสียเหลือเกินนะแล้วทีนี้ตัวของโคคุชิโบนะครับมีคำถามเดียวเลยว่าคนที่มีปานจะต้องจบชีวิตลงตอนอายุ 25 ไม่ใช่หรือแล้วแกอยู่มาได้ยังไงถึง 80 ปีอย่างเงี้ยทั้งที่ตัวโคคุชิโบครับเมื่อเขากลายเป็นอสูรปุ๊บเนี่ยความหนุ่มความเยาว์มันก็ยังคงอยู่ในสภาพนั้นของเขาใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้น้องชายคือแก่กว่าไปแล้วครับในรูปลักษณ์ภายนอกเนาะและทีนี้การที่เขาสองคนคนหนึ่งเป็นนักดาบวงเล็บล่าอสูรอีกคนหนึ่งเป็นอสูรก็ต้องมีการหันดาบเข้าหากันครับซึ่งตัวโคคุชิโบเองเนี่ยลึกๆเขาก็มั่นใจนะครับว่าไอ้น้องชายคนนี้มันตาพร่ามัวมองไม่เห็นไปแล้วมั้งนะแล้วทีนี้มันก็คงไม่สามารถเอาชนะเขาได้แล้วพวกหนี้แค้นบัญชีทั้งหมดความอิจฉาริษยาความเกลียดชังที่มีทั้งหมดจะถูกสะสางณเวลานี้ครับขณะที่โคคุชิโบกำลังคิดแบบนี้ก็มีการปะทะกันของโยริจิกับโคคุชิโบปะทะกันเข้าไปฝับเข้าให้กระบวนท่าแรกเรียกว่าโคคุชิโบเนี่ยบาดเจ็บนะครับผมก็คือเสียท่าในกระบวนท่าแรกแล้วทีนี้โยริจิกำลังจะโจมตีครั้งที่2ครับจะบุกแล้วนะท่านพี่ตัวของโคคุชิโบก็เหมือนกับเตรียมใจประมาณนึงแล้วว่ากูไม่รอดแน่เลยแต่ว่า การโจมตีครั้งที่ 2 ของโยริอิจิก็ไม่มีวันมาถึงอีกตลอดกาลครับเพราะว่าโยริอิจิถือว่าหมดอายุขัยณเวลานั้นเลยครับผมคือบทจะไปก็ไปกันแบบนี้เลยนะแล้วโคคุชิโบเองก็รู้สึกว่าทำไมไอ้น้องคนนี้มันถึงมีความพิเศษอย่างนี้นะอันนู้นนี่นั่นก็มีการรำลึกความหลังว่าข้าเกลียดเจ้ามาแต่ไหนแต่ไรแล้วการเจอกับเจ้าทุกครั้งอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ข้ารู้สึกต่ำต้อยกับตัวเองเหลือเกินรู้สึกว่าฝีมือข้าทำไมถึงสู้เจ้าไม่ได้สักทีหนึ่งและด้วยความโกรธความแค้นอะไรต่างๆนานาของโคคุชิโบเขาก็ใช้คมดาบของเขาเนี่ยแหละครับในการตวัดไปที่ร่างไร้วิญญาณของโยริอิจิครับผมซึ่งการโจมตีที่ร่างไร้วิญญาณนี้ก็ไม่นับว่าตัวโคคุชิโบเนี่ยฆ่าโยริอิจิได้นะครับเพราะว่าในทางกลับกันตัวโยริอิจิแม่งเกือบฆ่าโคคุชิโบทิ้งไปแล้วนั่นเองครับตัวละครสุดท้ายตัวละครที่ 6 ที่ผมคัดมาคุยให้ท่านผู้ชมฟังนะครับก็มาเป็นเซตเหมือนกันครับผมคือตายรวด4เลยครับนั่นคือท่านอุบุยาชิกิคางายะนะครับผมตายพร้อมกับภรรยาอามาเนะแล้วก็ตายพร้อมลูกอีก2คนฮินากิกับนิจิกะครับที่จริงเนี่ยท่านคางายะเกือบตายเพราะฝีมือมุซันแล้วแหละนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่หลังฝึกหนักกับพวกเสาหลักเสร็จแล้วนะครับมันก็มีการสอดแนมจากทางนาคิเมะที่เป็นอสูรข้างขึ้นลำดับที่4ณเวลานั้นหาคฤหาสน์ของอุบุยาชิกิเจอจนได้ทำให้มุซันเนี่ยบุกเข้าไปที่คฤหาสน์แล้วก็ได้เจอกับท่านคางายะนะครับซึ่งตอนนั้นน่ะสถานการณ์มันเงียบเชียบมากคือแบบมุซันยังรู้เลยว่าสถานการณ์มันแปลกๆคือเข้าใจไหมว่าที่ที่ปลอดภัยที่สุดบางครั้งมันก็เป็นที่ที่อันตรายที่สุดอย่างเงี้ยนะครับคือตอนนั้นเนี่ยที่บ้านมีแค่ท่านคังอายะแล้วก็มีอามาเนะอยู่กัน2คนและทีนี้ตรงสวนใกล้ๆบริเวณด้านข้างบ้านนะครับมันจะมีลูกสาว2คนที่เล่นนู่นเล่นนี่กันอยู่เล่นเหมือนแบบว่านี่อสูรที่เป็นราชากำลังบุกบ้านมึงอยู่นะอะไรเงี้ยนะครับน้องฮินากิกับน้องนิจิกะก็เล่นกันเพลินเล่นกันเพลินเล่นกันเพลินตอกแตกตอกแตกคือมุซันเนี่ยคือใช้คำว่าคฤหาสน์อุบุยาชิกิเนี่ยมันก็คงพอจะเงียบพอที่จะมีเสียงธรรมชาติแล้วก็พอจะสัมผัสได้ว่ามีมนุษย์อยู่แค่เท่านี้จริงๆมันแค่นี้จริงๆเหรอนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมุซันก็มีการคุยกับคังอายะนะครับคุยกันไปคุยกันมาเหมือนกับว่าเป็นแนวรำลึกความหลังกันนิดนึงนะครับว่าที่ผ่านมาตระกูลของข้าเนี่ยต้องถูกสาปไปเพราะว่ามีตัวตนอย่างเจ้าไงล่ะมุซันก็มีการพูดคุยกันมุซันก็บอกว่าตอนนี้ความปรารถนากำลังจะเป็นจริงแล้วเพราะว่ากำลังจะได้กินเนซึโกะที่เป็นอสูรที่สามารถเอาชนะดวงตะวันได้นะก็มีการพูดคุยกันนะครับและทีนี้เรื่องบทสนทนาบทต่อบท conversation ตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยนะครับด้วยสถานการณ์แล้วกันเนาะคือพอมุซันบุกมานะครับผมสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยคนที่รู้มีแค่เกียวเมเท่านั้นครับและทีนี้อีกาก็รีบไปส่งสารให้กับทุกคนเลยนะและด้วยความรักที่มีต่อท่านคังอายะทุกคนก็รีบรุดหน้ามายังคฤหาสน์และทีนี้เนี่ยท่านคังอายะเขาก็กะเกณฑ์กับเกียวเมมาแล้วนะครับว่าตรงเนี้ยมันน่าจะมีเวลาพอนะที่จะทำให้ท่านคังอายะระเบิดคฤหาสน์นี้ทิ้งไปแล้วก็ทำให้เด็กๆของตัวเองที่เป็นเหล่าเสาหลักทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องมารับลูกหลงไปด้วยนั่นเองครับซึ่งพอมีการจุดระเบิดปุ๊บก็ตุ้มคฤหาสน์เละเทะร่างของมุซันก็เกิดความเสียหายประมาณหนึ่งครับผมเป็นการเสียสละที่มุซันเองครับเขายังบอกเลยนะว่าวาระสุดท้ายของอุบุยาชิกิคังอายะคนนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยต้องตกใจมากๆเพราะว่า ไม่คิดว่าจะกล้าทำได้แบบนี้เพราะแววตาเนี่ยมันสงบเงียบมันนิ่งมันไร้ซึ่งความกลัวครับเหมือนกับว่าเป็นคลื่นใต้น้ำที่มองไม่เห็นว่ามันน่ากลัวขนาดไหนแต่พอมันแผลงฤทธิ์ปุ๊บเนี่ยเรียกว่าทำให้มุซันเองก็ถึงกับช็อกโลกเหมือนกันนะครับแต่แน่นอนว่าแรงระเบิดเท่านี้ก็ยังไม่สามารถสังหารมุซันได้โดยสมบูรณ์ครับแต่มันก็พอมีจังหวะที่ทำให้ทามายะเนี่ยเข้ามาพุ่งเสียบร่างของมุซันไว้ไม่ให้มุซันหนีไปไหนได้แล้วก็ฝังยาไว้ในร่างของมุซันครับหลังจากนั้นพวกเสาหลักก็รีบมาแล้วทุกคนก็ถูกส่งลงไปที่ปราสาทไร้ขอบเขตเป็นการต่อสู้ศึกตัดสินครั้งสุดท้ายก็ว่ากันไปนั่นเองครับซึ่งถ้านับจากสถานการณ์นี้ก็เป็นท่านคังายะอามาเนะแล้วก็ลูกอีก2คนก็รวมเป็น4ใช่ไหมครับ5ตัวละครที่ผ่านมารวมๆกันแล้วมี11คนเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครที่ตายโดยไม่ได้โดนอสูรฆ่าก็จะมีทั้งหมด15คนที่ผมเอามาคุยให้ฟังในคลิปนี้นะเป็นยังไงบ้างครับผมถือว่าน้อยนะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามองการตายที่เรียกว่าไม่ได้โดนอสูรฆ่าใช่ไหมตายด้วยโรคป่วยบ้างตายด้วยการเสียสละชีวิตอะไรบางอย่างบ้างตายเพราะหมดอายุขัยบ้างอย่างเงี้ยเท่าที่เนื้อเรื่องมีการขยี้ให้เราเห็นแล้วก็ผมว่าน่าสนใจก็มีตามที่เล่าไปนั่นแหละครับถ้าท่านผู้ชมยังนึกออกอีกว่ามีสถานการณ์อื่นหรือตัวที่ผมหยิบมาเล่าให้ฟังนี้มีประเด็นอะไรพูดคุยที่น่าสนใจท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ